สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ บุกค่ะ เชื่อกันว่าบุกเป็นสมุนไพรที่สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ ส่วนรายละเอียดและสารสำคัญต่างๆ เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ หัวบุกจะมีสารสำคัญเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ชื่อกลูโคแมนแนน ซึ่งประกอบด้วยน้ำตาลกลูโคสและน้ำตาลแมนโนสในอัตราส่วน สองต่อสาม ประมาณหนึ่งในห้าส่วนของน้ำตาลที่เหลือจะเป็นเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ จะให้พลังงานต่ำ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถย่อยได้ จึงเหมาะที่จะใช้เป็นอาหารของคนที่ต้องการลดความอ้วน นอกจากนี้ยังช่วยลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดการดูดซึมกลูโคส ช่วยดูดซับไขมัน ช่วยเพิ่มเส้นใยในทางเดินอาหาร ทำให้ลำไส้บีบตัว ป้องกันโรคท้องผูกได้ จากสรรพคุณมากมายนี้ จึงมีการนำเอาสารสกัดจากผงบุก มาเตรียมให้อยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อาจจะอยู่ในรูปของผงบุก บุกอัดเม็ด บุกบรรจุแคปซูล นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ